ไม่ต้องเกริ่นเยอะฉันรู้ว่าพวกเธอเนี่ยอยากจะดูภาพความวุ่นวายของเขมรนะฮะในช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะแคปชั่นเขาเรียกว่าอะไรอะ recap เดี๋ยวจะ recap ให้ฟังนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับใน บ้านหนองหญ้าแก้วมีการตึงเครียดกันวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางสลายการเผชิญหน้านะครับตั้งแต่ 4:20 นาทีเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนกันละกันนะครับภาพที่ส่งไปให้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นพวกมึงเนี่ยมีมารยาทในการดูหน่อยได้ไหมมึงหัวเราะทำไม พลาดมันจะต้องมีจริยธรรมมันต้องมีมนุษยธรรมมันต้องเข้าใจเขาเพราะเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันเอามึงหัวเราะอีกละ พวกเฮียเนี่ยหัวเราะอีกละหัวเราะตลอดเลยมึงจะหัวเราะทำไมนะครับเนี่ยภาพมันวุ่นวายขนาดนี้นะนี่คือภาพนิ่งนะเดี๋ยวมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะให้ดูภาพนิ่งก่อนนี่คือภาพนิ่งนะฮะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 4:20 นาทีที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วสถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดนะครับหลังชาวเขมรเนี่ยเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ยฮะคือพยายามจะเข้ามาเผชิญหน้าเนี่ยคุณดูเนี่ยภาพที่มีการเผยแพร่ล่าสุดเลยนะครับเป็นไงฮะเจ้าหน้าที่เราจัดการนะครับจัดการเอาแก๊สน้ำตาใส่เข้าไปนะฮะคุณดูฮะวิ่งหนีนะครับเตลิดเปิดเปิงนะฮะดูฮะมีพระด้วยเหรอวะมีพระเหม็นมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาด้วยเหรอ นั่นมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่านะฮะพระเหม็นก็มายุ่งวุ่นวายกับเขาเนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่คือภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 4:25 นาทีทั้งสองฝ่ายเนี่ยถอยออกจากแนวปะทะเนื่องจากควันแก๊สน้ำตาเนี่ยค่อนข้างหนาทึบแต่ก็ยังคงมีเสียงตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ไทยเป็นระยะระยะจากเขมรนะฮะอ่ะเจาะวินโดว์หน้ากูบ้างนะฮะกูอยากจะเห็นหน้าคนอ่านเหลือเกินนะครับทำไมมึงอ่านด้วยน้ำเสียงสะใจสะใจเหลือเกินกูไม่ได้สะใจผมไม่ได้สะใจขออภัยเถอะนะครับเคนโดไม่ได้สะใจเพราะว่ามันเป็นหลักมนุษยธรรมมันเป็นหลักจริยธรรมมันคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่พวกมึงอะนะฮะโพสต์กันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาสะใจบ้างมันต้องอย่างนี้มึงต้องโดนนะฮะบังอาจเนี่ยจะมาวุ่นวายกับอธิปไตยของประเทศไทยมันต้องโดนแบบนี้นี่คือโซเชียลมีเดียเมื่อกี้เห็นแวบๆไหมมีสีเหลืองๆด้วยสีเหลืองๆมาเกี่ยวข้องอะไรกับเขานะฮะ เวลา 16:42 นาทีนะครับเจ้าหน้าที่ไทยเสริมความมั่นคงพื้นที่ชายแดนด้วยการวางแนวลวดหนามและนำยางรถยนต์มาจัดวางเพื่อเป็นการป้องกันนะฮะเนี่ยคือภาพล่าสุดที่ได้มาตอน 4:25 นาทีของวันนี้นะครับ17 กันยายน 68 ถัดมาประมาณ 5 โมงเย็นครับฝ่ายไทยยกระดับมาตรการควบคุมฝูงชน มีการใช้แก๊สน้ำตานะฮะมีการใช้กระสุนยางเนี่ยฮะตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นครับเพราะว่าเขมรเองก็วุ่นวายหายนะเหลือเกินมาวุ่นวายกับอธิปไตยของประเทศนะฮะมาวุ่นวายเรื่องของเขตแดนแล้วก็มา อุญุอัญะภาษาอีสานเขาเอิ้นมาอุญุอัญะอยู่ชายแดนเฮานี่ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่จะมาวุ่นวาย นี่คือเขตอธิปไตยของประเทศไทยถ้ามึงมาวุ่นวายหรือว่ามายุ่งยากเดี๋ยวก็จะโดนแบบนี้นะฮะก็คือมีการยกระดับควบคุมฝูงชนการที่เราใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางเป็นมาตรฐานสากลนะครับไม่ถือว่าเป็นการใช้ความรุนแรง มาตรฐานสากลของการ อะไรการสลายการชุมนุมความวุ่นวายต่างๆเราใช้แก๊สน้ำตามาตรฐานสากลเขาใช้กันมึงไม่ต้องมาโพสต์เลยนะฮะทางเขมรไม่ต้องมาโพสต์เลยว่าอุ้ยประเทศไทยนะฮะอีนางมาลีเนี่ยนะฮะตลอดเวลาเลยออกมาเนี่ยประมาณจะบอกว่าประเทศไทยใช้ความรุนแรงบางสื่อนะฮะบางโพสต์ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยใช้สารเคมีใช้อาวุธเคมีกับคนเขมร ไม่มีอาวุธเคมีนะครับเราเป็นประเทศที่ มีอารยธรรม เราเป็นประเทศที่ มีกองทัพที่แข็งแรงเรารู้มาตรฐานของการสลายการชุมนุมว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะฮะประเทศนานาประเทศเนี่ย สหรัฐก็ด่าเราไม่ได้จีนก็ด่าเราไม่ได้รัสเซียก็ด่าเราไม่ได้ประเทศมหาอำนาจก็ด่าเราไม่ได้ครับเพราะนี่คือมาตรฐานที่เขาทำกันในระดับสากลถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมวุ่นวายแบบนี้เขาก็ใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางและเครื่องขยายเสียงความถี่สูงเพื่อผลักดันและควบคุมสถานการณ์ให้กลับไปสู่สภาวะเรียบร้อยล่าสุดสถานการณ์ทั่วไปนะฮะมีการสรุปมาแล้วนะครับได้รับการควบคุมแต่กลุ่มของชาวกัมพูชา กลับบ้านกลับบ้านสิกลับบ้านได้แล้วพวกเธอชาวกัมพูชากลับบ้านแล้วจะมามั่ววุ่นวายอะไรยังคงปักหลักใกล้แนวชายแดนนี่คือสถานการณ์ ล่าสุดนะฮะที่มีการรายงานโดยสื่อมวลชนนะครับ ยังมีภาพเคลื่อนไหวอีกใช่ไหม ที่ส่งให้ทีมงานมีภาพเคลื่อนไหวอีกนะฮะถ้าอัปเดตมาเอาขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับภาพเคลื่อนไหวที่เขมร โดน อันนี้ต้องบอกว่าโดนนะฮะแล้วก็ มันน่าจะเหมาะสมแล้วอันนี้ดูกันชัดๆนะครับว่าใครยั่วยุใครเริ่มก่อนกัมพูชาละเมิดข้อตกลงนะฮะคุณดูครับว่าใครยั่วยุฮะ เห็นไหมฮะทางซ้ายมือกัมพูชาสติ สติ สติไม่มาปัญญาไม่เกิดสติปัตเตลิดก็จะเหมือนคนบ้า เนี่ยเห็นไหมฮะมาทำลายแนวกั้นมาทำลายเห็นไหมโอ้โหมีการกูพูดไม่ถูกเลยทำพฤติกรรมนะฮะพฤติกรรมเนี่ยพูดไม่เถือกเลยเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีอารยธรรม คุณผู้ชมฮะ นี่คือใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน เขมรเริ่มก่อนนะฮะ แล้วส่วนมาก เขาก็เริ่มก่อน เขาก็เริ่มก่อน <coughs> มาโดยตลอดนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวดูภาพนี้อีกเดี๋ยวดูภาพนี้อีกฮะทุกคนดูนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ วิ่งป่าราบนะฮะโดนแก๊สน้ำตาโดนกระสุนยาง ป่าราบเลยฮะ เดี๋ยวดูครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม เวลาตั้งแต่ประมาณ 4 โมงกว่าๆที่บ้านหนองยาแก้วอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดแล้วคนที่เริ่มก่อนก็คือเขมร เราไม่เคยเริ่มก่อนเราไม่เคยรังแกใครก่อนนะฮะเขมรเนี่ยถือไม้มาทุบรั้วลวดหนามของเรานะฮะมายกยางรถยนต์ที่เราทำแนวเอาไว้ คือ มันเกิดความวุ่นวายและมันคุมฝูงชนไม่ได้ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อเป็นการควบคุมนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ควบคุม พวกนี้มันจะต้องเข้ามา ในเขตแดนของประเทศไทยใช่ไหม ถ้าทหารปล่อยให้พวกนี้เข้ามาวุ่นวายและเข้ามาในชายแดนของประเทศไทยมันจะเกิดผลเสียมากกว่านี้นะครับ ทหารก็เลยตัดสินใจต้องสลายการชุมนุมซึ่งผมย้ำนะครับว่าการชุมนุม ของเขมรสร้างความวุ่นวายและเริ่มก่อน เราก็เลยต้องใช้มาตรฐานสากลซึ่งนานาประเทศด่าเราไม่ได้นะครับนี่คือมาตรฐานสากลที่ใช้กระสุนยาง อย่าไปบิดเบือนนะฮะเขมรเนี่ยเป็นประเทศแห่งการบิดเบือนความจริงเดี๋ยวจะไปหาว่าประเทศไทยเนี่ยยิงปืนใส่ชาวเขมรนะฮะ เป็นกระสุนยางนะครับและเป็นมาตรฐานสากลที่เราสามารถที่จะสลายการชุมนุมได้ ไม่พอมีอะไรอีกแก๊สน้ำตาแก๊สน้ำตาก็เป็นมาตรฐานสากลที่กูยิงใส่มึงได้ ใช้คำนี้เลยนะฮะ กูยิงใส่มึงได้เพราะมึงวุ่นวายมึงวุ่นวายเหลือเกินกูเลยต้องยิงนะฮะแล้วก็ยิงอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลและเราก็ใช้เครื่องกระจายเสียงที่มีความถี่สูงในการสลายการชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะคำแถลงของทางกองทัพภาคที่2กันบ้าง กองทัพภาคที่2นะฮะมีการแถลงออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้อยากให้ทุกคนไปเสพข่าวจากเพจของกองทัพภาคที่2นะครับเพราะว่าเป็นเพจข่าวที่อัปเดตข่าวจริงบางสถานการณ์นะฮะบางเพจก็รายงานเกินจริงหรือว่าไม่ตรงกับความจริง ล่าสุดครับข่าวของกองทัพภาคที่2เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ ประจำวันที่17กันยายน2568ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ขอแถลงการแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่17กันยายนตั้งแต่บ่าย2ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวฝ่ายกัมพูชาโดยพบโดรน3ลำ ตรวจพบโดรนแม่งตลอดเวลา มึงบินอะไรนักหนาตอนแรกบอกว่า ไม่มีโดรนไม่บินจะยุตินะฮะจะสมานฉันท์จะอะไรใดๆก็แล้วแต่จะมีการจับมือกับประเทศไทยในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ประชาชนคนไทยเนี่ยแทบจะถุยพร้อมกัน นะฮะประชาชนคนไทยแทบจะถุยพร้อมกันว่าทำได้หรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเจอโดรน3ลำบินตรวจการในระดับสูงมากกว่า 1,000 เมตรปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังแนวที่มั่นคงของตนเองฝ่ายไทยจัดกำลังพลนะฮะประจำจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติในการตอบโต้สถานการณ์นะฮะการดำเนินการด้านจิตอาสานะครับก็มีในส่วนของจิตอาสานะฮะเข้ามาช่วยนะครับในสถานการณ์ในครั้งนี้นะฮะทางกองทัพภาคที่2ก็ขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเพื่อป้องกันข้อมูลที่คลาดเคลื่อนบิดเบือน fake news ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารและติดตามข่าวสารของทางกองทัพหรือว่าของทางราชการนะฮะเพราะว่าข่าวปลอมเยอะเยอะมากโดยเฉพาะนางมาลีเดี๋ยวออกมาอีกแล้วได้ข่าวว่าออกมาอีกแล้วนะฮะมาพูดเรื่องราวต่างๆนะฮะพูดใส่ร้ายป้ายสีประชาชนคนไทยพูดสถานการณ์ที่ไม่เป็นความจริง สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมฮะ ความสมานฉันท์ของกัมพูชากับไทยจะเกิดขึ้นได้ไหม ซึ่งประชาชนเนี่ยนะฮะเขาไม่เอานะครับ เขาไม่เอา นักการเมืองคนไหนสสคนไหน จะไปพูดเกี่ยวกับการเปิดด่านนะฮะ มีแล้วนะครับสสพรรคหนึ่งไปพูดของการเปิดด่านจะเปิดด่านชาวบ้านด่ากันชาวบ้านไม่เอา ไม่เปิดนะฮะ แล้วพวกอินฟูของเขมรก็ โง่เง่า ชอบแบบ มาโพสต์แล้วก็มาทำคลิปถ้าทุกคนเห็นนะฮะคลิปของอินฟูเขมรขอไม่เปิดออกอากาศแล้วกันเพราะว่าทุเรศลูกหูลูกตาแล้วก็ ไม่เข้าใจเรื่องมันสมองนะฮะของบรรดาอินฟูของเขมรเช่นบอกว่าไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดหรอกปิดไปเลยปิดตลอดชาติเราไม่ง้อหรอกเรามีของของเราเองเราไม่ต้องพึ่งพาประเทศไทย อยากจะบอกภาษาอีสาน หูขี่หูดากนี่ คนประเทศมึงยังกินของประเทศไทยอยู่เลยนะฮะยังกินของประเทศไทยอยู่เลยสิมาบอกว่าไม่เอาไม่เอาประเทศไทยนู่นนี่ อินฟูเขมรเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่าสมองเนี่ยนะฮะมึงช่วยกรุณาพัฒนาด้วยอินฟูเขมรแต่ละคนที่ออกมาทำคลิปเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนางงามเขมรหรือใดๆก็แล้วแต่แสดงความโง่นะฮะเหมือนกับอาจารย์ตรินบอกเลยนะครับว่าสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เขย่ากะโหลกมากเกินไปหรือเปล่ามันเลยเกิดเลือดออกในสมองถึงเกิดความโง่เง่าเต่ากะลาขนาดนี้ อินฟูเขมรก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะว่าออกมาปกป้องประเทศไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าอินฟูไทยก็ออกมาปกป้องประเทศเช่นเดียวกันทุกประเทศก็มีคนรักประเทศของตัวเองทั้งนั้นประเทศไทยเราก็มีนะฮะคนรักประเทศมากมายเต็มไปหมด เขมรก็มีคนรักประเทศมากมายเต็มไปหมดนะฮะแต่มึงช่วยรักประเทศมึงด้วยการที่พูดความจริงสักทีครับนะฮะเขมรต้องพูดความจริงสักทีพูดความจริงตั้งแต่ผู้นำของคุณแล้วพูดความจริงว่า ไอ้เรื่องของความขัดแย้งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วมีการตกลงกันไปว่าจะมีการจับมือร่วมกันว่าจะแก้ไขสถานการณ์นู่นนี่นั่นแล้วก็จะยุตินะฮะความเคลื่อนไหวต่างๆแต่มึงก็ยังส่งโดรน มาทุกวี่ทุกวัน ส่งโดรนมาทุกวี่ทุกวันหมายความว่าอะไร เท่ากับว่าคุณไม่ยุติ คุณไม่ยุติคุณยังมี ความหวัง ว่าจะมาลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามึงคิดว่าไอ้ปราสาทต่างๆนานาเนี่ยที่ไทยยึดไปเนี่ยมันเป็นของตัวเองช่วยกรุณานะฮะ ลืมความหวังและความฝันต่างๆได้เลยนะครับเรื่องของปราสาทต่างๆมันเป็นของประเทศไทยทั้งนั้นไม่ได้เป็นของคุณเลย อย่ามาใช้แบบ อะไรนะ1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 200,000ยังมีความเชื่อเรื่องของแผนที่ที่ถูกเขียนมาตั้งแต่หลายร้อยปีที่ผ่านมาอันนี้มันสมัยไหนแล้ว มันสมัย ดิจิตอลแล้วมันก็ต้องใช้เรื่องของแผนที่ที่มันสามารถที่วัดได้ในระดับสากลนะฮะ มีอีกเรื่องหนึ่งครับของเขมรไหนๆก็พูดถึงเรื่องของเขมรแล้ว เรื่องความรุนแรงผมคิดว่ามันก็ยังจะมีอย่างต่อเนื่องแต่กองทัพของเราเนี่ยมีความฉลาดมากพอในการโต้ตอบนะครับและกองทัพเราเนี่ยก็ไม่เคยเริ่มก่อนนะฮะทางเขมรเริ่มก่อนตลอดเวลาสร้างม็อบ สร้างมวลชน มาทำลายแนวกั้นของประเทศไทยซึ่ง อย่าเจอเพราะว่าประเทศไทยนะฮะเนี่ยทุกคนฮะอย่าเจอนะครับนี่คือแนวกั้นที่เราทำไว้อย่างดี อย่างดีนะฮะ ช่วยกรุณาเคารพด้วย ช่วยกรุณาเคารพด้วยเนี่ยแนวกั้นแบบเนี้ย เขมรมาทำไมมึงจะมาอยู่แบบข้างๆรั้วทำไมไปทำมาหากิน นะฮะยิ่งไม่ค่อยจะมีงานทำกับเขาอยู่แล้วด้วย นะฮะ ไปทำมาหากินนะครับจะตกเป็นเครื่องมือของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตทำไม รัฐบาลเขาไม่ได้รักคุณรัฐบาลของเขมรไม่ได้รักคนเขมรนะครับเขาหลอกใช้คุณหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณเป็นเครื่องมือของใครเป็นเครื่องมือของการรักษาอำนาจของใคร เนี่ยคือภาพบรรยากาศที่อยู่ที่ชายแดนเขมรนะครับทุกคน มันจะไม่ได้มีความสุขแบบนี้ไปอีกนานอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะฮะทุกคนต้องเข้าใจว่า เราไม่สามารถที่จะ ไปญาติดีกับเขมรได้แล้ว ในส่วนของรัฐบาลเองก็แล้วแต่ ในส่วนของการจับมือในระดับประเทศระดับอาเซียน ยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าจะจับมือกันได้อย่างไร มองไม่เห็นเลยเพราะความจริงใจไม่ได้มีให้กัน ความจริงใจไม่เคยมีการแถลงข่าวของมาลีเนี่ยนะฮะสร้างความบอบช้ำให้กับคนไทยมากเพราะว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและสิ่งที่ คนเขมรทำเก่งที่สุดก็คือ fake news คนไทยโดน fake news มาโดยตลอดและเราจะให้อภัยกันยังไงเราจะอยู่ร่วมโลกกันได้ยังไงผมยังมองไม่ออกนะครับและกองทัพเองก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีทางให้เขมรมายึดอธิปไตยนะครับแม่ทัพภาคที่2ก็ชัดเจนแล้วว่าทหารทุกคนมีความคลั่งชาติ ถ้าไม่คลั่งชาติจะทำกันแบบนี้เหรอ เราต้องภาคภูมิใจนะครับที่เรามีกองทัพที่แข็งแรงมากและเป็นกองทัพที่ชาญฉลาดด้วยไม่ใช่เป็นกองทัพที่เรามียุทโธปกรณ์เหนือกว่าเขาแล้วไปถล่มเขาบั่มบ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 ่มอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่โง่ที่เวทีโลกเขาก็ไม่ทำกันแต่เรามีอาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่าเขาตั้งกี่เท่าเรายังไม่ทำเลยแต่ เขมรมีอะไรเมื่อกี้ เอาชาวบ้านมาถือไม้และตีรั้ว เอามาตีรั้วสภาพเนี่ยดูดิ เอาชาวบ้านมาตีรั้วสภาพนี่คืออะไรนี่คือการโต้ตอบกับประเทศไทยมันสง่างามยังไงนะฮะ รัฐบาลใช้ชาวบ้านมาตีรั้วสภาพถือไม้ถือไม้ไผ่มาตีรั้ว ซึ่งทหารไทยมียุทโธปกรณ์ที่สามารถที่จะจัดการพวกนี้ เรียกว่าแค่3วินาทีก็ลาบพนาศูนย์แล้วแต่เราไม่ทำนะฮะเรายึดหลักมาตรฐานสากลก็คือการสลายการชุมนุม ที่วันนี้เราใช้กระสุนยางเราใช้แก๊สน้ำตาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราใช้เครื่องขยายเสียงนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เอา ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันพูดย้ำพูด เห็นแล้วก็แบบนะทุกคน เห็นแล้วเราก็รู้สึกภาษาอีสานเขาเอิ้นคันแค้วนะฮะรู้สึกแบบ มึงทำอะไรทำอะไรนะฮะเขมรเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังเขมรนะฮะ มึงเฮ็ดว่าประเทศไทยเป็นอีหยังประเทศไทยเนี่ยเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์เขามีอีหยังเหนือกว่าเจ้าตั้งหลายมีแต่ไม้ไผ่มาตีลั่วตีลั่วโอ้ยสัวเมื่อบ้านนอน เมื่อบ้านแล้วก็ทำงานทำมาหากินได้แล้ว